พงพันธ์ครับสมุทรปราการครับแพร่กษาครับ
ครับครับ
เพจของจ้าวกระทิงแล้วก็ Facebook ครับผมเชื่อมั่นใจว่าทางของจ้าวกระทิงเนี่ยน่าจะซ่อมบำรุงแล้วก็ดูแลลูกค้าได้ดี
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมรูปร่างครับแล้วก็ความกระทัดรัดพื้นที่ตรงนี้ผมจะทำเป็นเกษตรท่องเที่ยวผมว่าไซส์เนี้ยกำลังเหมาะสมกำลังดีครับผม
<laughs> ครับ กำลังดี ครับผมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาส่งมอบรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงให้กับลูกค้าที่จังหวัดสมุทรปราการเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลยครับว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงกับรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้นะครับ
ครับ
ผมและทีมงานจากเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราก็เดินทางมาส่งมอบนะครับรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงให้กับคุณโทษครับชื่อคุณอะไรครับ
คุณพงพันธ์ครับ
ไม่ทราบคุณพงษ์พันธ์อยู่บริเวณแถวไหนครับ
สมุทรปราการครับแพร่กษาครับ
ครับไม่ทราบคุณพงษ์พันธ์ไปรู้จักตัวรถจ้าวกระทิงมาจากช่องทางไหนครับ
ดูจากเว็บไซต์ครับมีทั้ง
ครับ
เพจของจ้าวกระทิงแล้วก็ Facebook ครับผมพอดีดูแล้วก็เกิดความสนใจนิดนึงด้วยรูปร่างแล้วก็ลักษณะการใช้งานที่น่าจะโอเครวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่มาครบครับผม
ครับผม แล้วอะไรที่ทำให้คุณพงษ์พันธ์ตัดสินใจเลือกซื้อคันนี้ครับ
หนึ่งเรื่องการซ่อมบำรุงเพราะว่าดูจากพื้นที่เรียกอะไรนะจากโรงงานเนี่ยคือผมเชื่อมั่นและมั่นใจว่ามันอยู่ใกล้
ครับ ครับ โอ้ครับ
แล้วก็เชื่อมั่นใจว่าทางของจ้าวกระทิงเนี่ยน่าจะซ่อมบำรุงแล้วก็ดูแลลูกค้าได้ดีครับผม
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ชอบมันตรงไหนบ้างครับเนี่ย
รูปร่างครับแล้วก็ความกระทัดรัดเพราะว่าผมเข้าใจนะว่ารถไถเนี่ยมันมีหลายขนาดหลายไซส์แต่ด้วยความเรื่องของวัตถุประสงค์ของลูกค้าที่เรามาใช้งานเนี่ย
<laughs> ครับ
พื้นที่ตรงนี้ผมจะทำเป็นเกษตร ท่องเที่ยว
อ๋อ
มันจะมีทั้งทำนาแล้วก็ทำไร่
อ๋อ
แล้วก็พื้นที่ผมมันไม่ได้มากมายก็ ผมว่าไซส์เนี้ยกำลังเหมาะสมกำลังดีครับผม
กำลังดี ครับผมครับผมครับก็ยังไงทางเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราก็ต้องกราบขอบพระคุณมากนะครับ
ได้ครับผม
พี่พงพันธ์ที่มั่นใจเลือกใช้สินค้าจากทางโรงงาน
ครับ
ขอให้พี่พงพันธ์โชคดีนะครับ
ครับผม
แล้วก็ประสบความสำเร็จใน เกษตรท่องเที่ยว <laughs> นะครับแล้วก็ร่ำรวยตลอดไปนะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับคุณพงพันธ์สวัสดีครับ
<laughs> ได้ครับผม ครับ ได้ครับผม ยินดีครับขอบคุณมากครับครับ
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะครับหรือหากมีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทางเรายินดีและเต็มใจให้ข้อมูลกับทุกๆท่านหรือจะโทรมาหาเราก็ได้นะครับที่บริษัทโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราจำกัดเบอร์โทร 038-593-135 หรือจะแอดไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะครับที่ Line ID เกษตรพัฒนา KASETPHATTANA ถ้าชอบกดไลค์มีใจก็เม้นมาอยากได้รถไถที่คุ้มค่าเกษตรพัฒนามีให้คุณสำหรับวันนี้ผมและทีมงานได้ทำการส่งมอบรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแค่สั่งซื้อสินค้าเราไปส่งสินค้าให้คุณได้ทุกที่ขอบพระคุณมากครับ